อ่ะพร้าว รู้สึกยังไงวันเนี้ย รู้สึกยังไงพร้าวรู้สึกยังไง เออ เฮ้ยเห็นผมรูปร่างอย่างนี้ผมก็ จิตใจผมหล่อนะเว้ย เดี๋ยววันนี้ผมจะพา เพื่อนๆไป ทำความดีกันนิดนึง พอดี ไปเจอบ้านยายคนหนึ่งนะครับเขา ที่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้เรียกว่ายายแกไม่มีตังค์อ่ะ ผมเลยไปเป็นผู้นำแสงสว่างให้กับบ้านยายเขา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบ้าน ยายที่ผมบอกแล้วนะครับว่าเอ่อ เราจะนำแสงสว่างมาให้กับบ้านคุณยายของเขานะครับก็เนี่ยครับสภาพบ้านที่เห็นอยู่นะครับก็คือ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ก็วันนี้ก็ได้นำแผงโซลาร์เซลล์มาติดให้ยายแล้วคาดว่าจะมีข้าวสารอาหารแห้งมาให้ยายอีกเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่วันนี้วันนี้เตรียมเตรียมการไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะได้สัมภาษณ์ยายสักนิดนึงว่า ความเป็นอยู่เป็นยังไง ผมบอกแล้วนอกจากหน้าตาดีแล้วจิตใจผมยังดีด้วยกิ๊ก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 เดี๋ยวไปดูยายกันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นทีมงานของพวกเรานะครับที่จะนำแสงสว่างมาให้ยายวันนี้นะฮะก็นำทีมโดยพวกช่างบอลแล้วก็เสี่ยกะทิ แล้วก็ ดารา เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ยายกันนะครับว่ายายไม่มีไฟใช้มาเป็นระยะเวลา
โอ้นะ
กี่ปีแล้วอ่ะยายยาย
ต่างก็อยู่ดังอยู่กระท่อมอ่ะ
ยายยังอยู่กับท่อม
ใช่ตอนแรกเขาปลูกกระท่อมเพิ่งผัวยายพายายพาเขามาปลูกให้ฉันอยู่ไงแต่นี่ที่น้องสาวตอนนี้เขาให้ปลูกใช่ไหมล่ะเขาน้องสาวเขาให้ปลูก
แล้วก็ยายไปขอเทียนก็เทียนก็ทางวัดก็
ไม่ถึงเมื่อบางทีไม่มีก็อดฉันก็ซื้อมั่งวันนี้ยังซื้อมาเลยเนี่ย
ไม่
พอดีคนที่เพื่อนเพื่อนกันเขามาให้ลอยพอดีได้ซื้อเทียนก็ซื้อถ่านวิทยุไม่มีเพื่อน
ยายอยู่คนเดียวครับ
อยู่นี่เนี่ยมีหมาทั้งตัว
อ๋อยายยืนยันแล้วนะครับว่า อยู่ไม่ได้อยู่คนเดียวมีหมาสองตัวด้วย <laughs> นะครับ
แล้วก็
วันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยผมมาช่วยเหลือยายคือผมมาช่วย
จ้ะ จ้ะ
ให้ไฟยายเฉยๆเขาทำให้ยายดีแล้ว
จ้ะ ค่ะ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวพวกผมเนี่ยเอาไฟมาให้ยายเนาะ
จ้ะจ้ะ
โอเคยายยิ้ม
ขอบใจมากเลยร่ำรวยนะ
ยายยิ้มสวยๆยายยิ้มสวยๆดูดูฟันยายยิ้มสวยๆเดี๋ยววันนี้จะมาติดไฟให้ยายสักสองหลอดเนาะ
จ้ะ
โอเคโอเคยาย ตอนนี้ก็ได้ทำการซ่อมแซมฝาบ้านแล้วนะครับหนึ่งอย่างโดยทีมงานช่างบอล
ช่างบอลเนี่ย
รับรองสว่างวันนี้สว่างสว่างแน่
อุ้ยไอ้เหี้ยบ้านกูสี่สิบห้ายังไม่สว่างอย่างนี้เลย เออ
พันเท่าไหร่วะเนี่ย
เออลองเปิดดิไอ้ตุ่มแดงคืออะไรวะ นั่นน่ะสิ อ่ะเราเปิดก่อนดิลองเปิด อ่ะแล้วอ่ะตุ่มแดงดิ
ตอนนี้เราก็สำเร็จเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำพิธีมอบ อะไรนะ รีโมทรีโมทเพื่อบังคับไฟแล้วก็กุนเชียงช่วยชาติของแอ๊ะแอมเขานะครับอ่ะ มอบเลยมอบเลยมอบเลยมอบอันนี้ก่อนเอารีโมทก่อนอ่าถ่ายรูปยังถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง อ่าอันนี้เอาไว้กินแก้หนาวนะยาย ครับ เวลา
กินทันทีขี้ทันควัน
ตุ๋ย อ่ะยายยายยายลองบอกดิว่าเป็นไงบ้างวันนี้
สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วมีแสงสว่างแล้วเนาะ
จ้ะ
ยายไม่คิดจะให้พรพวกผมบ้างเลย
อ้าวก็ให้เราไม่รวยกันแล้วกันนะ
ผมขอเป็นนีเวียนะไม่พรไม่เอา ครับแล้วเจอกัน
จ้ะ
แอ๊ะ แอ้ม Channel